เรื่องของเปรต ก็มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเลย เศรษฐีมีทรัพย์มากมายหลายโกฏแล้วก็มีลูกชายอยู่คนเดียว พ่อแม่ก็เห็นว่าลูกชายเราไม่อยากให้ลูกลำบากนะเรามีเงินต่อให้ใช้วันละพันกหาปณะพันกหาปณะนี่เยอะนะโยมนะท่านว่าประมาณ พันกหาปณะทองคำโยม กหาปณะหนึ่ง4 บาท4 บาททองคำนะ ก็เยอะนะ ใช้วันละหาปณะไป100 ปีก็ไม่หมดคิดว่าอย่างนั้น ก็เลยบอกว่างั้นลูกอย่าให้ลำบากเลยไม่ต้องเรียนหนังสือหรอกไม่ต้องศึกษาศิลปวิทยา เอาพวกนางรำพวก ความบันเทิงอะไรเข้ามาให้หมดเลย ลูกไม่ต้องไปลำบากเรียนจดจำอะไรเปลืองสมองเอาสนุกสนานดีกว่า ก็ให้ลูกทำอย่างนี้โยมลูกอะไรก็ทำให้เป็นเรียนอะไรก็ไม่รู้ ก็ พอต่อมาพ่อแม่ตายแม่แต่ก็ใช้จ่ายทรัพย์สินไป เกลี้ยงเลยใช้จนหมดก็ให้ทิปนางรำบ้างอะไรบ้างนะเอาไปจ่ายนู่นนี่กินเหล้าเมายาอะไรนะ สนุกสนานจนเงินก็ค่อยๆล่อยหลอล่อยหลอลงไปต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา จนเจ้าหนี้มาทวงไม่มีให้ก็ให้ยึดนายึดไร่ยึดสวนจนกระทั่งยึดบ้านตัวเองไม่มีที่นอน ก็กลายเป็นคนขอทานอยู่ตามบ้านตามข้างทาง อันนี้ก็ไปนอนอยู่ในที่สาธารณะก็กลุ่มโจรก็เห็นอย่างก็จำได้ คิดว่าเราจะ ชวนไอ้เจ้าลูกเศรษฐีเนี่ยอดีตลูกเศรษฐีเนี่ยมาเป็นพวกก็ไปเกลี้ยกล่อมเธอยังแข็งแรงมือเท้าก็ยังดี ทำไมไม่มาทำงานกับพวกเรา ก็ชวน เราทำไม่เป็นนะ เพราะทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหม บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอนให้ ก็ วันหนึ่งพวกนี้เขาจะไปปล้นบ้านก็บอกเอาไม้ค้อนนั่นเนี่ยถือไว้แล้วก็ดักอยู่ที่ประตูเนี่ยใครออกมาก็ตีหัวให้ตายเท่านั้นแหละ <laughs> ก็อันนี้เขาก็ถือไม้ค้อนแล้วก็ดักอยู่ พวกโจรก็เข้าไปปล้นในบ้าน ปล้นในบ้านเสร็จ ก็ขโมยของเจ้าของก็ตื่น พวกคนโจรก็วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง พวกเจ้าของก็ตื่นมาก็ไล่ตามก็เห็นนายคนเนี้ยอยู่ที่ช่องประตูถือไม้ค้อนอยู่รู้ว่าเป็นพวกโจรก็พากันทุบตีแล้วก็จับไปให้พระราชาอันนี้พอดีว่าพระมหาโมคคัลลานั้นท่านตรวจดูโลกก็เห็นว่าลูกเศรษฐีเนี่ยมัน ยังมีบุญอยู่บ้างนะท่านก็ไปโปรด ตอนพอถูกจับไปแล้วเนี่ย พระราชาก็ลงโทษอยู่สั่งให้โกนหัวเอามือไพล่หลังพาไปตัดหัวนะ ก็ระหว่างที่ตะเวนรอบเมือง ประจานความผิดเลย ก็พอดีว่ามีหญิงคณิกาคนหนึ่งก็คือพวกโสเภณีเป็นนครโสเภณีก็เป็น โสเภณีชั้นดีเขาก็เห็นก็จำลูกเศรษฐีคนนี้ได้พอเห็นว่าเขาเคย ร่วมอภิรมย์กับเรานะเขานึกสงสาร กำลังจะถูกตัดคอแล้ว ก็เลยส่งขนมต้มไป4 ลูก แล้วก็น้ำดื่มไปให้แล้วก็บอกผู้คุมว่าบอกว่า อย่าเพิ่งฆ่าเขานะให้เขากินอะไรก่อน ให้เขากินอาหารสักนิดนึงแล้วค่อยฆ่าเขาให้ตายอะไรเพราะว่าสงสารก็ พระโมคคัลลานะท่านก็เห็นอยู่ก็เลยมาโปรดอยู่มาเสร็จก็มาปรากฏต่อหน้า อันนี้ก็ได้ขนมจากนางสุรสานะชื่อสุรสา ก็นึกว่า เรากำลังจะตายแล้วกินไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> กินไปก็ถูกตัดคออยู่แล้วพระมาพอดีเลยเกิดศรัทธาเลยใจปลื้มใจได้ทำบุญสักที มันก็ใส่บาตรพระมหาโมคคัลลานะ เอาขนมต้มสี่ลูกใส่แล้วก็ถวายน้ำเลย ท่านก็จะโปรดท่านก็นั่งฉันตรงนั้นเลย พอฉันเสร็จท่านก็ กลับเลย นายคนนี้ก็ถูกนำไปตะแลงแกงก็ตัดคอตายตายปุ๊บด้วยบุญกุศลที่เขานึกถึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นภูมิเทพเลย เทพชั้นต้น ซึ่งจริงๆท่านบอกว่าน่าจะได้บุญมากกว่านี้เพราะทำกับพระอรหันต์แต่ว่าใจเขาไปยินดีว่า เราได้สมบัติเนี่ยได้ของเขาเพราะว่านางสุรสาเกิดมีความยินดีเกิดความรักในผู้หญิงคนนั้นนะ บุญก็เลยน้อยไม่บริสุทธิ์ใจไม่บริสุทธิ์ไปคิดเป็นเรื่องราคะนี่นะ ตายไปก็เลยกลายเป็นภูมิเทพ เฝ้าต้นไม้อยู่มันดูแลต้นไม้มัน ก็ยังดีนะอย่างนั้น